เฮ้ยคุณน่ะ คุณเคยประสบปัญหาเวลาที่จะซื้อของในเกม หรือว่าจะซื้อ game pass หรือไม่ ถ้าใช่ ผมมีร้าน Robux มาแนะนำร้านนั้นก็คือ ร้าน UmarubuxShop ร้านรับเติม Robux rate ดีคุณภาพ มีทั้ง rate กลุ่มและ ไอ ดี บวกพาร์ท rate ห้าถึง rate เจ็ดและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังรับกดผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย เว็บดีขนาดนี้ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ
Enai, Van Emerande de Marbor, T N T Shop, Raft Farm Map Tata, Raft Farm Map Sen, Blox Fruit, Mad City, Rogul, Randera Katto, Link Rudan Rannakub.
ร้าน Valkyrie Shop ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Shinobi Life สอง Boku no Roblox Remaster และ Anime Fighting Simulator ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
Pineapple. Pineapple.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับผมอยู่กับผม ดับเบิลยู แอล เค whitelight kung วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Shinobi Life เหมือนเดิม ก็วันนี้ก็ตามที่ชื่อคลิปเลยนะครับผมหรือว่าหลายคลิปที่ผมเคยบอกไปว่า จะมาสอนวิธีการฟาร์มนะครับผมแป๊บเดียวเวลพันห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสัตว์หางแป๊บเดียวเลเวลพันนะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมคนนี้ด้วยเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับผมที่คุณต้องมีเลย ถ้าเกิดคุณอยากฟาร์มสบายนะครับผมก็คือ Premier Server นะครับผมซึ่ง Premier Server นี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย Robux นะครับผมถ้าเกิดใครไม่มี เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Premier Server แล้วกันนะ ทิ้งเป็นโค้ดนะครับผมไว้สัก ห้า โค้ดแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาฟาร์มนั่นเอง ซึ่งวิธีการเข้า Premier Server นะครับผมให้คุณมาตรงนี้นะครับผม Premier Server นะครับผมแล้วก็เอาโค้ดนะครับผมที่ผมให้สมมติโค้ดมันอย่างนี้นะครับผมนะโค้ดอย่างนี้กดไปที่โคโดฮานะครับผมแล้วกด teleport ไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะไป Premier Server นั่นเอง โอเค ต่อมานะครับผมธาตุที่ผมแนะนำธาตุที่ผมแนะนำนะหรือว่าจูสุนะครับผมผมแนะนำว่าเป็นธาตุลมนะครับผมหรือว่าธาตุสายฟ้าก็ได้นะครับผมธาตุไฟก็ดีนะครับผมแต่น้ำกับดินนะครับผมผมไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับผมที่แนะนำคือสายฟ้า ลมแล้วก็ไฟนะครับ ต่อไปไปที่เจนไข่นะครับผมซึ่งเจนไข่นะสำหรับคนที่ดวงดีแบบโคตรดีใช่ไหมแบบสุ่มครั้งเดียวได้เนตรก็เอาเนตรไว้นะครับผมแล้วหาอีกเจนไข่หนึ่งนะครับผมให้เป็นเจนไข่ฟาร์มแต่ถ้าเกิดคุณยังได้เนตรซ้ำอีกก็ช่างแม่งไปเถอะครับซึ่งเจนไข่นะผมที่ผมแนะนำก็มีแอสนะครับผมหรือว่า Sarutobi แล้วก็ Namikaze นะครับผมเพราะว่า Namikaze นี่มันมี skill ตีรัวนั่นเองนะครับผมนามิ Namikaze ครับแล้วก็ต่อไปเนตรแหวนนี่ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ทรายเหล็กนะครับผมพวกทรายนี่ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับการฟาร์มนะครับ เออชิโรกาเงะก็ใช้ได้นะครับสำหรับการฟาร์ม มันก็แล้วแต่คนใช้อ่ะ เน่นสั่งซาระมันก็ใช้ได้ คือมันใช้ได้หมดแหละครับผม แล้วแต่อยู่ที่คนใช้ว่ามันจะใช้ออกมาเร็วหรือว่าออกมาช้า แต่ที่ผมแนะนำนะครับผมหลักๆเลยก็มีแอสนะครับผมแล้วก็ Namikaze นะครับผมประมาณนี้เลย ซึ่งใครที่ใช้อะไรในการฟาร์มก็สามารถเม้นไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม เมื่อคุณมีทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับผมเข้าเกมมานะครับผม ให้คุณนะครับผมหาเพื่อนมาเล่นด้วยสักสามคนนะครับผมเพื่อที่จะตั้งปาร์ตี้ ถ้าเกิดวิธีการทำปาร์ตี้นะครับผมก็พิมพ์เครื่องหมายตกใจก่อนนะครับผมแล้วก็ S Q U A D นะครับผม squad เมื่อ squad แล้วนะครับผมจะมีการสร้างปาร์ตี้กันเกิดขึ้นนะครับผมถ้าเกิดคุณเชิญเพื่อนก็จะเครื่องหมายตกใจนะครับผมแล้วก็ตัว I แล้วก็ N V นะครับ invite นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนนั่นเอง และเมื่อเพื่อนรับนะครับผมเพื่อนก็ต้องเครื่องหมายตกใจแล้วก็ accept แล้วก็ตามด้วยชื่อเรานะครับผมประมาณนี้เลย เมื่อรับ quest อะไรหมดแล้วนะครับผมให้คนที่เวลเยอะแล้วก็คนที่เวลรองลงมาแล้วก็รองลงมาจากนั้นนะครับผมสามคนนะครับออกไปทำ quest ส่วนคนที่เวลน้อยที่สุดนะครับผมอยู่ในเมืองผู้รับ quest นั่นเอง แนะนำนะครับผมว่าส่วนนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วว่าดักจุดนะครับผมซึ่งการดักจุดนะครับผมตรงนั้นนะครับผมตรงนั้นอ่ะตรงทางออกไปเก็บประตูด่านอ่ะตรงนั้นจะมีคนเดียวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ไอตรงเอ่อจะว่าไงเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะมีอยู่ประมาณสามจุดนะครับผมหน้าเมืองโคโนฮะนะครับผมมันจะเกิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็โอ้ใช้ได้วงแหวนวิ่งไปแล้วกันเนาะเออโอเคใช้ได้วงแหวนวิ่งไปแล้วกันเนาะก็คือถ้าเกิดดักจุดที่สองนะครับผมจะมีการเกิดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้โอเค ซึ่งคนที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้ คนที่หนึ่งจะอยู่แค่ตรงประตูด่านอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนคนที่สามนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นี่เขาได้จะดักอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งข้างบนตรงนี้ แล้วก็เมื่อมี quest นะครับผมก็ให้กระโดดบนต้นไม้มาแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมพอไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็ไปตรงนั้นนะครับผมนะตรงซอกริมเขานั่นเอง ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมให้คนที่รับ quest นะครับผมเป็นคนที่เลเวลน้อยที่สุดนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ทำการเวลขึ้นแบบรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ทำ quest แบบรวดเร็ว และเมื่อคนคนนั้นนะครับผมเขาเวลตัน หรือว่าคนในทีมนะครับผมสักคนหนึ่งที่แบบฟาร์มมาแล้วแล้วเวลตันนะครับผมให้คนที่เวลตันนะครับ ไปจุติ ซึ่งเมื่อเขาจุติแล้วนะครับผมเขาจะกลับมาเวลหนึ่งนั่นเอง เมื่อเขาเวลหนึ่งนะครับผมเขาก็จะสามารถรับ quest ให้เราได้ และคนที่เคยอยู่ในเมืองตอนนั้นนะครับผมก็จะออกไปทำเนี่ยก็คือมันจะวนอย่างเงี้ยใครจุติก็มารับ quest ใครที่ยังไม่จุตินะครับผมก็ออกไปทำ quest นะครับผมแต่ในกรณีที่อยู่ดีมันตันทั้งหมดสามคนนะครับผมหรือว่าตันทั้งหมดสี่คน ก็หาอาสาสักคนหนึ่งนะครับผมจุตินะฮะประมาณนั่นแหละ หรือว่าก็จุติทุกคนเลยก็ได้นะครับผมถ้าเกิดคุณจุติไปประมาณ rank D นะครับผมคุณก็จะได้ stack มาเยอะน่าดูเลยนะครับผมสำหรับการที่แบบจุติไป rank D นะครับผมก็สามารถ one shot พวกเลเวลหนึ่งได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม skill พิเศษที่ควรมีนะครับผม skill พิเศษที่ควรมี ไปที่ซับจุสุ skill พิเศษที่ควรมีอย่างแรกเลยคาถาลมดาวกระจายวงจักรนะครับ ซึ่งคาถานี้นะครับผมใครที่ไม่มีสัตว์หางสามารถใช้แทนกันได้ดีเลย เนื่องจากมัน damage เอ โอ อี มากเลยนะครับ ต่อไป skill ที่สอง ผนึกซ่าอสูรอันนี้จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็แล้วแต่พวกคุณนะครับผมเนื่องจากถ้าเกิดใครแบบเป็นสายที่แบบเปิดร่างรัวๆ ไอผนึกสร้างอสูรนี้ก็จะเป็น อะไรที่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ใส่ท่อนไม้มันก็จะเป็นการเพิ่ม เอ็ม ดี ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมนี่ ผมเพิ่มจาก หกพัน ขึ้นมา เก้าพัน เลยนะ ก็เพิ่มมา สามพัน นะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้กับ monster มันจะเยอะกว่านี้ไง มันจะเต็มเลยนะครับ ก็เป็น skill ที่ดีมากนะสำหรับการฟาร์ม ต่อไป Namikaze นะครับผมลาเซนกัน อันนี้เอาไว้ต่อ combo นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้มากเลยนะครับอ่ะก็จะมีอยู่สาม skill นะผมที่ผมแนะนำต่อไป skill อะไรที่เหลือคุณจะใช้เป็นอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม ถ้าเกิดเป็น skill แบบพุ่งแบบพวกรัดแบบลาเซนกันรัดหรือว่าดูโอลาคิริผมแนะนำดูโอลาคิริกว่านะครับผมเพราะว่ามันแรงกว่านั่นเอง ให้แนะนำว่าหา skill อะไรที่มันตีหมู่ๆนะครับผม ใครที่อยากฟาร์มอะไรก็สามารถฟาร์มอย่างนี้ได้เลย ส่วนวิธีการฟาร์มตังค์นะครับผมก็ทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับผมก็ทำเคสไปเรื่อยๆเดี๋ยวตังค์มันก็ตันยี่สิบล้านเองอ่ะเออทุกคน นะสำหรับ skill ทาจุสึนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่การ combo ของทุกคนเลยนะครับ โหมดเนี่ยผมไม่บอกแล้วกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนมาใช้โหมดไม่เหมือนกันไงอาจจะฟาร์มโหมดแล้วก็เอาโหมดนั้นนะครับโอเค ต่อไปเป็นเรื่องอาวุธเรื่องอาวุธเนี่ย skill toss toss t r a v e นะครับผมซึ่งเป็นอาวุธปานะครับผมก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่ผมตอนแรกนะผมผมใช้อันนี้ ผมใช้มีดฮาคูนะผมเป็นมีดพินนั่นเองมันก็ทำ damage ได้ดีอยู่อะ ส่วนเรื่องยาอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะจะเอายาอะไรส่วนอาวุธก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมแต่อาวุธที่ผมแนะนำก็จะมี ดาบคิลเลอร์บีนะครับผมไกเดนคุสนีนะครับผมฮาชิรามะเบดนะประมาณนี้แล้วก็กันใบอ่ะแล้วก็ซามิฮาดะนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ซานางิ วี หนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็มันก็มีอะไรที่ใช้ได้หลายอันอ่ะนะประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่ง เมื่อเราจุตินะครับผมเราก็จะได้ spin มาแบบมหาศาลนะครับผมเดี๋ยวผมจะคำนวณ spin ออกมาให้แล้วกันโอเค เมื่อเริ่มแรกนะครับผม เรานะครับผมจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง ก็คือยังไม่ได้จุตินะครับผมถ้าเกิดจุติอีกทีก็จะไป ดี หนึ่ง ซึ่งผมจะมาอธิบายแต่ละอันเลยนะครับผมว่าการจุติแต่ละครั้งได้อะไรมั่งการจุติแต่ละครั้งนะครับผมจะได้ spin แล้วก็ stack นะครับผมซึ่ง stack นะครับผมจะได้เอามาเพิ่มนะครับผม ก็สมมติจุติทุกอย่างจะเป็นศูนย์นะครับโอ้โหกูต้องปิดร่างก่อนใช่ไหมอ่ะปิดร่างก่อน ก็คือพอจุตินะครับผมทุกอย่างจะเป็นศูนย์บางครั้งมันก็จะเป็นห้าน่าจะประมาณห้าจุติบางครั้งมันก็จะเป็นห้านะครับผมซึ่งมันก็จะมี point พิเศษมาให้คือ หนึ่งพัน ฟรีเลยนะครับผมก็สามารถเอาไปอัพตรงนี้ได้ฟรีเลยนะ ซึ่ง stack การอัพผมแนะนำว่า ใครที่จะเล่นสายผมคือสาย one shot นะครับแบบจะตีปุ๊บ one shot monster ได้ก็คือผมอัพนินจุสึอย่างเดียวเลยแรกๆคือผมอัพนินจุสึแล้วก็ไปหวังผลที่แปลงร่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอัพนินจุสึกับจักระนะครับผมจะเป็นการบวกค่า เอ็ม ดี นั่นเองเรามาอธิบายการจุติหนึ่งครั้งนะครับผมว่าได้อะไรบ้าง เอฟ หนึ่ง ไป ดี สอง นะครับผมได้ spin ยี่สิบ stack หนึ่งพัน ดี หนึ่ง ไป ดี สอง ได้ spin ยี่สิบ stack หนึ่งพัน ดี สอง ไป ดี สาม ได้ spin ยี่สิบ stack หนึ่งพัน ดี สาม ไป ดี หนึ่ง ดี สาม ไป ซี หนึ่ง ได้ spin ยี่สิบ stack สองพัน นี่ใกล้ สองพัน แล้วนะครับผมต่อไป ซี หนึ่ง ไป ซี สอง ได้ spin ยี่สิบห้านะครับผม stack สองพัน ซี สอง ไป ซี สาม ได้ spin ยี่สิบห้านะครับผม stack สองพัน ซี สาม ไป บี หนึ่ง ได้ spin ยี่สิบห้า stack สามพัน บี หนึ่ง ไป บี สอง ได้ spin สามสิบนะครับผม stack สามพันนะครับผมก็มันจะได้ spin สามสิบขึ้นไปนะครับผมตั้งแต่ บี หนึ่ง นะครับผมไปถึง เอ หนึ่ง นั่นเองแต่พอ เอ หนึ่ง นะครับผมมันจะบวก stack สี่พัน เมื่อบวก stack สี่พัน นะครับผมต่อไป เอ หนึ่ง ไป เอ สอง นะครับผมได้สามสิบห้า spin ก็จะบวก stack สี่พันนะครับไปจนถึง เอ สาม นะครับผมซึ่ง เอ สาม จะ บวกแค่ สี่พัน อยู่นะครับผมแล้วก็ spin สามสิบห้าแล้วพอไป เอส หนึ่ง นะครับผมได้ spin สามสิบห้า stack หกพัน นะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง ไป เอส สอง ได้ spin สี่สิบ นะครับผมแล้วก็ stack หกพัน แล้วก็ เอส สอง ไป เอส สาม คืออันสุดท้ายนะครับผมได้ stack หกพัน นะครับผมแล้วก็ spin อีก สี่สิบ รวมทั้งหมดนะครับผมคุณจะได้ spin สี่ร้อยสามสิบ spin ว่าเป็นอะไรที่ฟรีมากแต่ล่าสุดกูก็เกลือมาเรียบร้อยแล้วนั่นแหละใครที่เอา spin ไปทำอะไรก็ตามดีๆนะครับต่อไปนะครับผมวิธีการ bug หรืออะไรต่างๆนะครับผมผมว่าไปดูใน YouTube ดีกว่านะครับผมสำหรับการ bug ฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับผมเอาจริงจะบอกว่าไม่แนะนำก็ ไม่เชิงนะครับผมบอกว่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยั่วเออใครจะทำทำก็ทำไปละเออแค่นั้นแหละเออ วิธีการ bug ก็จะเป็นการช่วยเราได้ดีเลยนะครับผมสำหรับบางครั้งนะสำหรับบาง โอกาสที่จะใช้นะแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ก็ฟาร์มกับเพื่อนดีกว่านะครับผมถ้าเกิดฟาร์มกับเพื่อนมาเร็วกว่าแต่อันนั้นเป็นพวกแบบเหมือนเราฟาร์มคนเดียวแล้วขี้เกียจเออนะโอเคสำหรับใครนะผมที่ชอบกดไลค์ชอบกด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมวันนี้ด้วยเลยนะครับสวัสดี see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม yeah.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ。